สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ทาง InvestDD ก็ขอพามาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ หลาย ๆ คนมักจะนำมาใช้ในการหาพื้นฐานหรือ Fundamental ของหุ้นนะ นั่นก็คือเรื่องของกลยุทธ์ของ DE Ratio นั่นเอง และจะพาไปรู้จักกับ 10 อันดับ SET100 ที่มีค่า DE Ratio น้อยกว่า 1 นั่นเอง โดยที่ค่า DE Ratio เนี่ยเป็นอัตราส่วนทางการเงิน ที่เป็นการเปรียบเทียบ ระหว่างหนี้สินรวมที่เรียกว่า debt เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นรวมเรียกว่า equity นะ โดยที่ค่า DE ratio เนี่ยสามารถบอกเราได้ว่าบริษัทที่เราต้องการเข้าลงทุนนั้นเนี่ยมีความเสี่ยง จากการก่อหนี้เป็นอย่างไร มีการก่อหนี้ที่เกินตัวหรือไม่ ซึ่ง DE ratio เนี่ยถือว่าเป็นอัตราส่วนยอดนิยมที่ นักลงทุนหลาย ๆ คนควรจะต้องดูเลยนะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยค่า DE ratio ที่นักลงทุนหลาย ๆ คนคิดว่าเหมาะสมก็คือยิ่ง DE ratio ยิ่งต่ำ มักจะยิ่งดีนะ เพราะว่าแสดงว่าบริษัทที่เราจะเข้าไปลงทุนนั้นมีภาวะหนี้สิน ที่ต่ำนั่นเอง และมีความแข็งแกร่งทางด้านการเงินที่สูง แต่ในบางครั้งการที่มีค่า DE ต่ำต่อเนื่องกันนานๆเนี่ยก็อาจจะบ่งบอกถึงบริษัทอาจไม่มีไอเดียในการไปทำธุรกิจใหม่ๆ ก็เป็นได้นะ แต่ก็ยังจะดีกว่าบริษัทที่มีค่า DE ratio ที่สูงจนเกินไปนั่นเอง เพราะการที่บริษัทมีภาระ เรื่องของค่า DE ratio สูงเนี่ย อาจจะเกิดจากการกู้เงินเพื่อไปลงทุนต่อก็ได้เนอะ แต่หากว่ากู้เงินมาแล้วแล้วรายได้เติบโตไม่ทันภาระหนี้สินเนี่ย อาจจะทำให้บริษัทมีโอกาสล้มละลายก็เป็นได้เช่นกันนะ เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างให้ดูนะ เช่น บริษัทกขคก็แล้วกันนะ สมมุติเขามีหนี้สินอยู่ 100 ล้าน และก็มีส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ 50 ล้านบาทนะ ดังนั้นเวลาเราจะคำนวณหาค่า DE ratio ก็คือเอา 100 หารด้วย 50 ก็จะได้ค่าเท่ากับ 2 เท่านั่นเอง โดยเราจะนำค่าที่คำนวณได้เนี่ยมาสรุปผลประมาณนี้นะ ถ้าค่า DE ratio เนี่ยเท่ากับ 1 แสดงว่าบริษัทมีหนี้สินเท่ากับส่วนของผู้ถือหุ้น ถ้า DE มีค่ามากกว่า 1 แสดงว่าบริษัทมีหนี้สินมากกว่าของส่วนผู้ถือหุ้น และถ้ามี DE น้อยกว่า 1 เนี่ย แสดงว่าบริษัทมีหนี้สิน น้อยกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเองอ้อเกือบลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคือค่า DE ratio เนี่ยสามารถติดลบได้ด้วยนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนบางท่านอาจจะไม่รู้นะว่าค่า DE ratio ก็อาจจะติดลบได้ โดยส่วนใหญ่เนี่ยที่เกิดจากการติดลบเนี่ยอาจจะเกิดจากยอดขาดทุนสะสมมายาวนานนั่นเอง โดยมักจะนำค่า DE ที่หาได้เนี่ย ควรจะนำไปเปรียบเทียบในกลุ่มเดียวกันนะ อุตสาหกรรมเดียวกัน เพื่อใช้ DE ratio เฉลี่ยของกลุ่มอุตสาหกรรมเป็นค่าเปรียบเทียบในการอ้างอิงจะค่อนข้างเหมาะสมกว่านะ หากเรานำไปเปรียบเทียบข้ามกลุ่มเนี่ยบางครั้ง ธุรกิจไม่เหมือนกัน การเปรียบเทียบอาจจะทำการเปรียบเทียบกันไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นกลยุทธ์การใช้ค่า DE ratio เนี่ยก็คือ หากค่า DE ratio ของบริษัทต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมอาจหมายถึงว่า บริษัทนั้นมีการบริหารจัดการการทางการเงินที่ดีก็เป็นได้นะ เพราะว่าค่า DE ratio ของบริษัทต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มก็คาดว่ามีการบริหารจัดการทางการเงินที่ดีนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น บริษัทกขค หากปัจจุบันคิดค่า DE ratio ได้ 2 เท่า แต่ DE ratio ของกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยอยู่ที่ 1.5 เท่า ก็จะถือว่าบริษัทกขค มี DE ratio สูงกว่ากลุ่ม ดังนั้นหากเราพิจารณาจะลงทุนอาจจะต้องตัดสินใจดีๆนะ เพราะว่าค่า DE ratio ของบริษัทกขค มีค่ามากกว่ากลุ่มนั่นเอง ล่ะดังนั้นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็คงรู้จักรายละเอียดค่า DE ratio แล้วเราก็มาถึง 10 อันดับเซ็ต100ที่มีค่า DE ratio น้อยกว่า 1 กันดีกว่าเนอะ ก็คือเป็นข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2567 นะ ก็เริ่มต้นกันที่อันดับที่ 1 เลยก็คือ InTouch นะ InTouch มีค่า DE ratio อยู่ที่ 0.002 นั่นเอง และราคาปัจจุบันของ InTouch อยู่ที่ 90.2 ราคาปัจจุบัน 90.25 คิดเป็น PE อยู่ที่ 20.27 Price per book อยู่ที่ 7.05 และ Dividend Yield อยู่ที่ 3.51%นะ ต่อไปเป็นตัวที่ 2 คือ ITC ITC ก็เป็นกลุ่มของอุตสาหกรรมอาหารนะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 19.60 ค่า DE ratio อยู่ที่ 0.124 นะ จากราคาปัจจุบันเนี่ยITC เนี่ยมี PE อยู่ที่ 18.14 Price per book อยู่ที่ 2.50 และ Dividend Yield อยู่ที่ 3.06% อันดับที่ 3 ก็คือเป็น VGI VGI เนี่ยราคาปัจจุบันอยู่ที่ 2.82 คิดเป็น DE ratio อยู่ที่ 0.128 นะ ซึ่งจากราคาปัจจุบันเนี่ยก็คือของ VGI ยังไม่มี PE แต่ Price per book อยู่ที่ 1.39 เท่า และ Dividend Yield ก็ยังไม่มีนะ ต่อมาอันดับที่ 4 ก็คือหุ้นชื่อว่า RBF ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 0.55 ค่า DE ratio อยู่ที่ 0.194 หุ้น RBF ก็คือชื่อของเขาก็คือ R&B Food and Supply นะ ซึ่งราคาจากราคาปัจจุบันเนี่ยคิดเป็น PE อยู่ที่ 21.02 เท่า Price per book อยู่ที่ 2.75 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 2.68% อ่ะไปดูตัวถัดไป ถัดมาก็เป็น BH หรือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะ ราคาปัจจุบันก็คืออยู่ที่ 269 มีค่า DE ratio อยู่ที่ 0.205 ก็จากราคาปัจจุบันของ BH ก็คือคิดเป็น PE อยู่ที่ 28.2 เท่า Price per book อยู่ที่ 8.48 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 1.68% ลำดับที่ 6 ก็เป็น HANA นะ HANA ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 39.50 ค่า DE ratio อยู่ที่ 0.232 ราคาปัจจุบันของ HANA คิดเป็น PE อยู่ที่ 22.58 เท่า Price per book อยู่ที่ 1.16 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 2.53% ลำดับที่ 7 ก็คือเป็น Ichitan Group นะ ก็ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 16.40 ค่า DE ratio อยู่ที่ 0.243 จากราคาปัจจุบันของ Ichi เนี่ยคิดเป็นค่า PE อยู่ที่ 15.61 เท่า Price per book อยู่ที่ 3.59 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 6.1% ต่อมาก็ลำดับที่ 8 นะคือ BCH หรือ Bangkok Chain Hospital ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 17.30 คิดเป็น DE ratio อยู่ที่ 0.276 เท่า โดยที่ราคาปัจจุบันของ BCH คิดเป็น PE อยู่ที่ 29.46 เท่า Price per book อยู่ที่ 3.43 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 2.02% ต่อมาคือลำดับที่ 9 เนอะคือ STGT หรือที่หลาย ๆ คนคุ้นชื่อว่าถุงมือยางนั่นเองนะ ก็ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 12.80 เท่า คิดเป็น DE ratio อยู่ที่ 0.278 เท่านั่นเอง โดยที่ราคาปัจจุบันของ STGT เนี่ยคิดเป็น PE ratio อยู่ที่ 69.15 เท่า Price per book อยู่ที่ 0.97 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 3.91% และอันดับ 10 ก็คือ CHG หรือโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะ จุฬารัตน์ Hospital ก็คือราคาปัจจุบันอยู่ที่ 2.74 คิดเป็น DE ratio อยู่ที่ 0.312 เท่านั่นเอง ซึ่งจากราคาปัจจุบันของ CHG ก็คือคิดเป็น PE ratio อยู่ที่ 28.54 เท่า Price per book ratio อยู่ที่ 4.06 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 2.56% ทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อันดับของ SET100ที่มีค่า DE ratio น้อยกว่า 1 นะ แต่การที่ DE ratio สูงเนี่ยก็อย่างที่เคยที่บอกไปตอนต้นนะว่าไม่ได้หมายถึงว่าบริษัทเนี่ยไม่ดีนะ อาจจะหมายถึงว่าบริษัทได้มีการกู้เงินมาเนะเพื่อไปลงทุนในการทำธุรกิจ และคิดว่าการกู้มา ทำธุรกิจบริษัทอาจจะทำได้ดีและมีอนาคตก็ได้ทำให้นักลงทุนหลาย ๆ คนคาดการณ์ว่าแนวโน้มบริษัทอาจเติบโตได้ดี ก็อาจจะทำให้มีการเก็งกำไรเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยก็เป็นได้นะ การลงทุนในหุ้นที่มีค่า DE สูงก็ต้องระมัดระวังความเสี่ยงที่เพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยนะเพื่อนๆทุกคน ก็สุดท้ายนี้ทาง InvestDD ก็หวังว่าข้อมูลที่นำมาแบ่งปันในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ หากชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอลาไปก่อน bye bye